ซ่อมคลิปเสียเป็นคลิปสวยตัดต่อง่ายๆ ได้ตามนี้เลยครับ ตัวอย่างวันนี้นะครับเป็นคลิปถ่ายเจ้าตัวแมวเหมียวนะครับ ถ่ายตอนมืดๆครับตอนกลางคืนครับหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ถ่ายแบบด่วนๆครับกลัวเขาตื่นครับดูดิเขานอนสบายแบบนี้ มาดูนะครับเราต้องปรับแก้ต้องซ่อมอะไรเขาบ้างครับ ก่อนที่เราจะนำไปตัดต่อนะครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับเพิ่มโปรเจกต์ใหม่จิ้มบวกเข้าไปครับเลือกคลิปที่จะนำมาตัดนะครับ คลิปตัวนี้นะครับเป็นคลิปเจ้าตัวแมวเหมียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอดูก่อนครับ ว่าเป็นยังไงซีนทั้งหมดนะครับ ที่เราถ่ายทั้งหมดโอ้ดองแดงดองแดงนะครับขอตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปก่อนครับ ส่วนที่มันไม่สวยนะนี่ตรงนี้นะครับ เริ่มตรงนี้เลยครับปั๊บตรงนี้ครับ แบ่งฉากครับลบส่วนหน้าออกไปครับ หลังจากนั้นนะครับ เราถ่ายกลางคืนนะขอปรับแก้พวกสีสันความสว่างนิดนึงนะครับ มาที่การปรับแก้ครับ ผมมาดูความสว่างเพิ่มนิดหน่อยครับนิดเดียวพอครับเสร็จแล้วก็เพิ่มความอิ่มสีนิดนึงเพิ่มความคมชัดเล็กน้อยแสงไฟรอบๆนิดหน่อยครับ ให้มันดูสดใสมากขึ้นสักนิดนะครับ แค่นี้พอครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ ต่อมานะครับจะเห็นว่ามุมภาพของเรามันด้องแดงด้องแดงนะครับ มันมั่วไปหมดเลยครับ เพราะว่าเราด่วนถ่ายแบบด่วนๆนะทำการปรับแก้เลยครับ จิ้มที่ด้านหัวของคลิปแบบนี้เลยครับ แล้วจิ้มที่ตัวนี้ครับ keyframe หนึ่งครั้งครับ ผมทำการนะครับ เดี๋ยวมาที่ท้ายก่อนแล้วกัน ตอนท้ายนี่ตรงนี้มันโอเคแล้วจิ้ม keyframe อีกหนึ่งครั้งครับมาด้านหน้าอีกนิดนึงครับ ค่อยๆ ปรับครับทีนี้ จะเห็นว่ารูปเท้าเห็นเท้าผมเดินแบบนี้ใช่ไหมโอ้โห ตัดทิ้งไปเลยครับ ตรงนี้ตรงนี้ตัดทิ้งไปเลย เห็นเท้าเยอะเกินไปไหมค่อยๆตัดออกครับปั๊บครับ จิ้ม keyframe หนึ่งครั้งครับปึ๊บตรงนี้นะครับ ขอขยายนิดนึงกันดูสิเห็นเท้าอยู่ ขยายนิดนึงครับ ให้เห็นตัวแมวลบที่ทิ้งไปปึ๊บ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 ตรงนี้นะครับ จิ้มไปหนึ่งทีก่อนปั๊บลบตรงนี้ออก ค่อยๆทำครับ เป็นการ reframe นะครับ เรียกว่าการ reframe แล้วกันปึ๊บปั๊บปั๊บลงมาปั๊บต้องเห็นหน้าเขาเต็มๆหน่อยปึ๊บเอาหน้ามาปึ๊บเห็นหน้าชัดๆหน่อยสินอนแบบแอ้งแม้งมากปึ๊บดูนะครับ นี่ครับ ค่อยๆครับไม่เห็นเริ่มไม่เห็นตัวหน่อยปั๊บไปครับ ครับ นี่ครับปั๊บอย่างนี้ปั๊บเรียบร้อยครับ ดูผลงานนะครับ ตัวคลิปของเรานะครับ ตัวแมวจะเอาอยู่ตรงกลางเฟรมตลอดเวลาครับแล้วก็ขยับ move ไป move มาไหมครับต้องแหนงลงแหนงลงแหนงลงแหนงไปครับ Export ไปใช้งานได้เลยครับ คุณจะตัดต่อได้ คุณจะถ่ายคลิปสวย แล้วคุณจะรวยด้วยคอนเทนต์จารย์เปี๊ยกสอนถ่ายทำครับ